มาพูดถึงเฮงกับฟรีนดีกว่าคุณเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพอทีนี้ต้องมาเล่นแบบ
อืม
ความเป็นแบบ คู่หมั่นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเคอะเขินกันขนาดไหน
โอ้โห มันตลก
โอ้ยมันไม่มีมันไม่มีเขินเลยอ่ะ
มันตลก ใช่ปะ
มันไม่มีมุมไหนที่เขินกันอ่ะ
ไม่ หมายถึงว่าเขินแบบโอ้ยเพื่อนเราเล่นกับเพื่อน
มัน มันตลกอ่ะมันแบบ
มันตลกครับมันตลก
อืม
อืม
มันตลกคือชีวิตจริงเฮงจะทำอย่างนี้กับฟรีนไหมไม่
มัน
แต่เฮงมันเกิดโอเคเกิดทำเฮ่งเอาเฮงออกไปก่อนเอาเป็นเกิดก่อน
ใช อืม
อืม
เราก็ต้องมองเขาเป็นคุณสามคุณสามเพราะฉะนั้นการจูนตัวละครก่อนเข้าซีนเนี่ยสำคัญมาก
อ่า ใช
อ่า
ไม่งั้นก็คือจะไปหลุดเป็นเฮงกับฟรีนในนั้น
่ ไม่ได้คือแล้วเขาเขาโตกันมากสองคนใช่ไหมคะแล้วก็ต้องแบบมามาเหมือนมาคุยธุรกิจด้วยกันอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ อืม
อืม
คุยแบบคุณห้ามทำแบบนี้นะเพราะบริษัทจะ
อืม
แต่
แล้วชีวิตจริงคุยอะไรกัน มึงเห็น TikTok อันนี้เล่นเล่นหรือยัง ยากครับบอกตรงต้องต้องมาต้องทำเหมือนแบบ
ยากมากถ้า ใช่
ผมบอกตรงนะสามธุรกิจของเรานู่นนี่นี่นั่นคุยเรื่อง
อ่าใช่ใช่
อืม
หุ้นเรื่องอะไรเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งโอ้โหไม่ใช่เราอะครับ
ใช
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่ท้าทายมาก
่
อืม
อืม
ๆอืม
อ่ะถามคุณนอกดีกว่าเบคเห็นแล้วเป็นยังไงเห็นพี่ฟรีนกับพี่เฮง
ถามคนนอกนี่ถามผมหรือเปล่าครับอ๋อ
เอยอันนี้ในในฐานะที่แบบเรามองเป็นน้องน้องที่สนิทของพี่ฟรี
อ๋อ
อ่าพี่
น
อ่า
อ่
ฟิน
มองเพื่อนของพี่ฟรีนเนี่ยเป็นยัง
า
อันนี้คือพี่ฟินกับพี่เฮงน็อตคุณ
ไง
ใช่
ใช่
สาม
เล่นเออเล่นด้วย
อ่าอ่า
เพราะเขาต้องมาเล่น
กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ด้วยกันเรารู้สึกว่าเขาแบบ
ยังไง
เปลี่ยนไปเยอะไหม
คือเวลาเห็นในมุมเล่นๆที่ไม่ได้เข้าซีนก็คือตลกคุยอะไรกันเยอะแยะไม่รู้หนูก็เออเออโอเค
เออ
แต่ว่าเวลาเข้าซีนก็จะเข้าเหมือนก็จูนกันแหละเพราะว่าไม่งั้นอะ
ก็ใช่มันต้องเป็นตัวละคร
มองหน้ากันขำแน่มันมี
อืม